พบกันอีกแล้วรีวิวส่งของนะครับ วันนี้ เราอยู่กับคุณฟ้าของเรานะครับผมการสัมภาษณ์อีกแล้ว
ครับผม
นี่ผมต้องเช็คพวกเราเนี่ย ลูกค้าเราต้องประทับใจนะครับผม
ครับ
<laughs> วันนี้เราไปส่ง CDD 15T 30 ขีดขีด <laughs> ขีดขีด ADJ Full Stand ที่ลพบุรีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จากในรูปเดี๋ยวผมขอพูดก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่ได้พูด เป็นขาขยายโอ้รุ่น stand นี้รุ่นหนึ่งเดียวในไทยครับผมไม่มีใครมีครับรุ่นเนี้ย ผมออกแบบเองครับ สุดยอดไหมล่ะ อวยตัวเองก็ได้ จากที่เห็นรูปคือ รถคันเก่าลูกค้ามีปัญหาด้วยเขาก็เลยเรียกเราแล้วก็สั่งเพิ่มแล้วเราก็กลับมาซ่อม
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคอันนี้เข้าใจอย่างนั้น ลุยเลยครับผมลูกค้าซื้อไปทำอะไรยังไงบ้างครับ ตัวนี้
หน้างานลูกค้าก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ใช่พวกน้ำมันเครื่องผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ แบรนด์ของ อย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็น้ำหนักก็ยกไม่เกินตัน
ยกไม่เกินตัน
ใช่ของเป็นกล่อง
อือฮึ
ใช่ครับเพราะว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าใช้งานรถเป็นพอสมควรละ
ครับ
แล้วก็ไปถึงหน้างานเราก็ test เพื่อความมั่นใจอีกรอบหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ขยายขาให้ลูกค้าให้เรียบร้อยแล้วก็
อือฮึ
test ขึ้นลง
ครับ
ให้เสร็จสมบูรณ์อย่างเงี้ยประมาณนี้ครับผมแล้วก็ลูกค้าเก่าก็ประทับใจ เขาบอกว่าไม่อยากไปแบรนด์อื่นเขาก็เลยสั่งตัวใหม่มา
อือฮึ เฮ้ยไม่ต้องพูดอวยหรอกนะ
อ่า
ไอ้ขี้โม้นี่ว่า
เขาพูดอย่างนี้จริงๆครับ
อ๋อเหรอ
อ่าครับเขาบอกว่าเขาสั่งตัวใหม่มาเพื่อจะเอาไปใช้ก่อนแล้วก็ส่งตัวนี้มาซ่อม
ครับ อือฮึ
ประมาณนี้ครับแล้วก็รถลูกค้าก็ไม่ได้มีอาการเสียมากมายแค่ส่งมา
อือฮึ
maintenance อะไหล่บางส่วน รถยังใช้งานได้ครับ
อ๋อ อือฮึ
แต่แค่มาเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับเปลี่ยนอะไหล่
ครับก็รุ่นนี้เนาะ CDD 15T 30ขีดขีดเนี่ย
ใช่ครับรุ่นเดียวกัน
ขาขยายเอ้ยรุ่นเดียวกันเลยเหรอ
ใช่รุ่นเดียวกันเลยครับเขาซื้อรุ่นเดียวกันเลยครับ
เออ นี่เราพิเศษเลยนะงาเราเนี่ยงาเหมือนโฟกลิฟต์เลยนะ
ใช่ครับ
งาตันเหมือนโฟกลิฟต์เลยอะ
ใช่ครับ
แล้วตัวรถนี่แข็งแรงทนทานมากเหล็กเป็นดุ้นอะ
ใช่
เป็นท่อนอะ แต่บางทีลูกค้าถ้าเขาไปใช้พื้นที่แคบเขาก็ไม่ค่อยชอบเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ชอบก็ต้องลดมาอีกรุ่นหนึ่ง
ใช่
แต่ถ้าตัวนี้ยกพวกน้ำมันพวกอะไรนี้นะ
อยู่เลยครับ
ไม่มีโครงนะอยู่นะ
ใช่ครับอยู่เลยครับ
แน่นตึกเลยนะ
เพราะเขายกใส่รถประมาณรถสี่ล้อใหญ่ครับจัมโบ้
เออ
หกล้อสี่ล้อใหญ่อย่างเงี้ยครับ
แสนกว่าบาทเองนะรุ่นเนี้ยแล้วลพบุรีเราวิ่ง
ใช้คุ้ม
อย่าบอกเลยว่าเราวิ่งประจำอ่ะเราวิ่งไปทั่ว
เราไปทั่วครับ
<laughs> เออไปทั่ว
เราไปทั่ว
วันนี้ไปไหนวันนี้ชลบุรี
ชลบุรีครับ
ไม่ไปไหนไกลๆนะ สัปดาห์ที่แล้วไปไหนไกลมา
ไป พิษณุโลกไปลพบุรี
พิษณุโลกลพบุรี
ใช่ครับเดี๋ยวตอนเย็นน่าจะออกไปสารคามต่อ
ฮะ
อาจจะเป็นของงานของทาง service เขา
อ๋อทีม service ไปกับใครอ่ะเรา
ไปกับทางไปกับหลังครับช่างหลัง แต่เราไม่ได้ไปด้วยเราไปอีกวันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ อ๋อไปทำเกียร์โครงลิฟต์
ครับ
นึกออกแล้วอ้าวตอนแรกนึกว่าไปวันจันทร์ไปพรุ่งนี้โอเคครับก็ยังไงครับลูกค้าอันนี้เดี๋ยวถ้าซ่อมเสร็จแล้วก็ เอาไปส่งให้เขา สบายสบายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เหมือนเดิมครับลูกค้า happy
ใช่
เราก็ happy จบครับ
ใช้งานได้จริง
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ